สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินรถอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินรถก็มีรถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ เป็นแบรนด์หลักมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าเป็นรถ Toyota Avanza นะคะ ปี 2021 นะคะ ลูกค้าคันนี้ราคาอยู่ที่ 558,000 บาทนะคะ ลูกค้า ค่างวดเท่าไหร่นะคะ ส่งเดือนละเท่าไหร่ กี่งวด ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าเรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมกันชัดๆเลยนะคะว่ารถคันนี้ ทั้งภายนอกภายในสวยงามแค่ไหนนะคะ เริ่มกันที่ในตัวของด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไฟตาคู่หน้านะคะ ก็ออกแบบดีไซน์มาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเป็นรถ ปีค่อนข้างใหม่นะคะ ลูกค้าเป็นรถ 2 ปีนะคะ ปี 21 เนาะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าไฟทุกดวงนะคะส่องสว่างปกตินะคะ แล้วก็ในตัวของกระจังหน้าเขานะคะ ก็ เป็นสีเงินนะคะ ลูกค้ามีตาสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ลูกค้าในตัวของกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะคันนี้จัดแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นชุดแต่งของรุ่นเขาเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกด้านล่างก็ใช้งานได้ปกติค่ะ เดี๋ยวขยับไปด้าน ข้างของตัวรถนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าเริ่มกันที่ ล้อเลยนะคะ อันนี้ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าล้อแม็กแม็กเดิมแม็กแท้ของ Toyota ตรงรุ่นเลยนะคะคันนี้สวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ขยับขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ในตัวของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้นะคะคันนี้นะคะลูกค้าติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในตัวที่จับเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สวยๆใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้เป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์หลังให้นะคะ โอเค เดี๋ยวชมด้านหลังกันนิดนึงนะคะ วันนี้แอดมินก็ไม่ค่อยสบายนะคะ เสียงไม่ค่อยมีเดี๋ยวจะให้ชมรอบคันคร่าวๆกันไปก่อนนะคะ <laughs> โอเค ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะมีรุ่นรถนะคะ ก็คือ Avanza นะเป็นตัวอะไรเป็นตัว G นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็เปิดปิดใช้งานได้ปกตินะคะ นี่กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าเบาะ ล็อกที่ 3 นะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ ลูกค้าก็จะเพิ่มความกว้างให้กับห้องเก็บของด้านหลังนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Avanza คันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะรถครอบครัวขนาดเล็กแบรนด์หลักนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาดูรถได้นะคะ หรือทดลองขับได้นะคะ ทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะหารถคันใหม่ๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูเรื่อยๆนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ